วัสดีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมกับเรื่องราวของบ้านนี้มีของ มีของอะไรบ้างมาตามติดกันดูค่ะ เดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงงูใหญ่นะคะ มันจะตักตวงผลประโยชน์ให้กับตนเอง โดยไม่สนใจความเดือดร้อนของผู้อื่น มันจะตีค่าทุกอย่างด้วยเม็ดเงินในกระเป๋า มันคนนั้นน่ากลัว กว่าผี มาดูค่ะ ชาวตุล ธาตุลมค่ะ ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงเลยก็ปล่อยวางค่ะ ขอคำปรึกษาหารือกับอาจารย์ Yui Payakorn ทักไลน์นะคะ มีโอกาสได้เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นในสิ่งที่รับผิดชอบนะคะ อืม งานค่ะ ตนเองเลยค่ะ เกี่ยวข้องกับมฤตยูมรณะ ตนเอง ยมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน อรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ก็ไปเกี่ยวข้องกับมรณะ ความเป็นความตาย มรดกตกทอด การเดินทางทั้งใกล้ไกล เพื่อสืบทอดมรดกนะคะ ก็ได้พบกับคนแปลกหน้างานนี้ ต่างชาติต่างถิ่น สุขภาพ สิ่งที่ได้มาก็เดินทางเพื่อรับตำแหน่งนะคะ รับมอบหมายแล้วก็จะได้พบกับ การงาน มีโอกาสได้เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป nothing impermanent ค่ะ ไม่มีอะไรที่เราจะไป ยึดมั่นถือมั่นไว้นะคะ ทุกสิ่งเป็นเรื่องชั่วคราวค่ะ เรามาเยือนโลกใบนี้ก็ ละทิ้งไว้นะคะ ไม่ต้องไป คิดวิตกกังวลมากค่ะ นำพลังไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทุกที่ทุกทางทุกคนทุกการงานนะคะ มีพลังของคนที่ อยู่กับปัจจุบันนะคะ ทำให้ดีที่สุดค่ะ อนาคตยังไม่ถึง อดีตก็จบไปแล้วค่ะ ปัจจุบันคือวันนี้ค่ะ อ่า ก็ขัดแย้งกับใครยังไม่เท่าขัดแย้งที่ตนเองค่ะ ตนเองค่ะ เกี่ยวข้องกับกรมมวลชนมฤตยูนะ ฝูงชนมวลชนมฤตยูเล็งมาที่การเงิน แก้วแหวนเงินทองรายได้ ก็เป็นการลงทุนที่ ทำมายาวนานนะคะ แข่งอะไร แข่งกับตนเองดีกว่าค่ะ มีเรื่องราวของการทำในสิ่งเดียวกันขัดแย้งกัน กับกรรมการงานนะคะ ก็ยินดีบริการค่ะ สร้าง ความมั่นคงเข้มแข็งให้กับตนเองค่ะ บ้านนี้ มีผี ค่ะ มีของปลอมด้วยค่ะนะ การเงินดีมากค่ะ มีพลังความคิด ทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อย่าไปมองถึงอนาคตค่ะ มีพลังที่จะใช้ความรู้ความสามารถ ร่วมกันกับอีกฝ่าย แก้แหวนเงินทอง ตอบแทนแต่ก็ ไม่มีอะไรติดตัวไปได้นะคะ นอกจาก ความดีงามค่ะ ไปดูเพื่อนบ้านค่ะ หรือคนที่พัดผ่านเข้ามา ผ่านมาแล้วก็หายไปกับสายลม เขาคือใคร คือคนนั้น เป็นใครนะคะ เขาคนนั้นก็ ชอบศึกษาใฝ่รู้เรียนรู้นะคะ มีความรู้ติดตัวทั่วไปค่ะ แคล่วคล่องตัวนะคะ เป็นคน เติมความรู้เสมอค่ะ ถ้า น้ำเต็มแก้วก็เทออกก็เติมเข้าไปได้ใหม่นะคะ เป็นการลงทุนร่วมกันกับบุตรหลานบริวารที่มั่นคงเข้มแข็งค่ะ เป็นคนต่างถิ่นค่ะ ตั้งแต่เล็กน้อยจนเติบใหญ่เป็นคนคล่องตัวเดินทางเยอะเลยค่ะ ติดต่อ ผู้คนทั้งใกล้และไกลค่ะ จากที่หนึ่งโยกย้ายไปอีกถิ่นที่ค่ะ มีโอกาสได้เปิดหลักสูตรคอร์สออนไลน์ การเรียนการศึกษา ต่อ เป็นคนที่ เข้มแข็งดวงจิตวิญญาณ อันนี้คนนี้ไม่กลัวผีนะคะ มีมุมมองไม่เหมือนใครค่ะ อดทนได้รอคอยได้ ฝันเป็นจริงเสียสละได้ อดทนถึงที่ได้ดีแน่นอน มีความคิดที่ลึกซึ้งนะคะ คนเสียสละนะคะ จิตวิทยาสูงค่ะ ไม่มีอะไรกลัว บนโลกใบนี้ค่ะ เป็นคนไปไหนก็ไปคนเดียวไม่มีใครมาเอี่ยวนะคะ คนทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดได้จนกระทั่งสำเร็จในสิ่งที่ คิดฝันมาก็คืองานผู้คนรายล้อมร่วมยินดีนะคะ อ่า อ่า บ้านนี้ก็มีผี แต่ไม่กลัวค่ะชอบ วังเวงวิเวกวิเววาชอบมากค่ะ เป็นเพื่อนบ้าน ที่แสนดีนะคะ มีความอดทนอดกลั้นสูง เป็นแพทย์จิตวิทยา เฉลียวฉลาดนะ เป็นอัจฉริยะทางด้านเข้าไปแก้ไขปัญหาได้ ก็ได้รับ มอบหมายงานสำเร็จค่ะ บ้านเลือกคน สถานที่นี้ก็เลือกคนนะคะ ผู้เสียสละเป็นผู้ให้